สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้อยู่กับสองรวมพลการดนตรีนะครับ ตอนนี้เรายังจะเดินทางเขาจะเดินทางไปไสครับอาจารย์กิฟต์ครับ
ไปอ่า อำนาจเจริญครับ ตอนนี้ไป
ไปอำเภอใดครับผม
อำเภอปทุมราชวงศานะฮะ
เราจะไปการทำไลฟ์สดนะครับ
ไลฟ์สด
เออไลฟ์สดนะครับขอบคุณที่ตบมุกให้นะครับผม
แหมตลก
เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ เดี๋ยวสิท้ายบรรยากาศเบื้องหลังการทำงาน ไลฟ์สดนะครับ ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม
ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพ ขอบคุณหลานสาวคนสวยด้วยนะคะ ทีมงานเจ้าภาพของเรา เปลี่ยนสไตล์เป็นลำสิ่งลำยาว เจ้าต่อกันแล้วกันเด้ออาจารย์เฮา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาฮอดหม่อง ไลฟ์สดแล้วนะครับ ผมลักไอ้ set up เรียบร้อยแล้วครับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ set up เรียบร้อยแล้ว ก่อนนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมตรงเราต้องเตรียมความพร้อมอหยังแหน่ครับในการไลฟ์สดครับผม
เอ่ออันดับแรกต้องคนครับ
<laughs> อันนี้อ้ายกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับ
อ่าตอนนี้กำลังสิเดินระบบครับ
ครับผม
เดินใส่กลองใส่เครื่องดนตรีหาพี่น้องครับ
โอ้ใส่กวางนะครับ ครับผม นี่คือการ ติดตั้งระบบนะครับ เบื้องหลัง ในการไลฟ์สดนะครับผม ไลฟ์เทื่อนี้ฟรีเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมไม่ฟรีครับ
เทื่อต่อไปเด้อครับ
เพื่อต่อไปกะก็ต้องเบิ่งกระแสตอบรับจากพี่น้องก่อนครับ
โอ้ครับผมติดตามกันนะครับเนาะ
คันมันดีกะเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับผมนี่ครับระบบเสียง จากพี่ปังปอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อาจารย์มือกีตาร์ครับ มีความรู้สึกจังไดนะครับ เอ่อมีความรู้สึกจังไดครับที่ได้เอาเอฟเฟกต์กีตาร์ออกมาปลดปล่อยครับผม หลังจาก <laughs> หลังจากลามมันไปจักเดือนครับ
ห่วยหลายเดือนอยู่ครับครึ่งปี
บ่ ครึ่งปีบ่ครับ
ครึ่งปีครับ
โอ้ ผมมีแนวที่ถามครับ
ครับผมมาไหนเนาะ
ยามใดสิได้วัคซีนครับผม
ฮะ
<laughs> อาจารย์กิฟเซรีนะครับกับกีตาร์ตัวใหม่นะครับผม โอ
กีตาร์
้ งามนะครับอาจารย์
เอาไปอันนี้ครับ
ของอีหยังเนี่ยครับแม่งหยังเนี่ยครับ อีหอหยังเนี่ยครับ
สควายเออครับ
สควายเออ
อันนี้เป็นยี่ห้อภาษาไทยสควายเออ
โอ้สควายเออ คนนะครับอีหอหยัง
คน
บ่ทันบ่ทันไม่ได้เตรียมมา <laughs> นะครับ เออคุณมีความรู้สึกจังไดครับผม
ครับผม สุดยอดหลาย สุดยอดหลาย
<laughs> นนทวัฒน์
มา
มีความรู้สึกยังไง เล่นแตะเกม
ไม่มีอะไรให้ทำ
ไม่ดีเลยครับโอ้ เดี๋ยวผมมาพามาเบิ่งอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ครับที่เรียกว่าสิเอากลองไฟฟ้านะครับ มันมันสิมิดหูโพดนะครับ ก็เลย <laughs> ก็เลยสิเปลี่ยนมาใส่เป็นกลองสดนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอุปกรณ์ครับ อันนี้หกเหลี่ยมครับ <laughs> บ่มี นี่ครับผมตัวนี้เป็น rhythm box ที่ผมใส่นะครับ ตัวนี้เป็น mix นั่งเทือเขาพับก็เอาไปต่อเอียเอานะครับคันขี้ขานกับว่าต่อ แต่นี่บ่ได้ใส่แล้วนะครับ อันนี้บล็อก ดี อาร์ แปดแปดศูนย์ นะครับ ทำไมไม่โฟกัส ต่อไปเป็น นี่นะครับอุปกรณ์ผม hi-hat Sabian บี แปด Pro แล้วก็
ใส่
ฮะ
ยังก่อน
Sabian บี แปด Pro
เนี่ย
จะเล่นมุกอะไรครับเต็มที่เต็มที่เลยครับเอาให้ฮานะครับ
สมพอ สมพอมันโฟแล้วเนอะมองเนี่ย
<laughs> เอาให้ฮานะครับ
พอแล้วครับ
นี่ครับ snare เป็น Ludwig อะไรเนี่ย Black Magic หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใส่ละปลายมัน เห็นบ่พี่น้อง กระเดียง ดี ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับ แล้วก็เชียร์อินกีด เสเดาซินเจียนเพนเซต นะครับ บงของอาจารย์เกือบมีหยังนะครับ กีตาร์รีวิวไปแล้วนะครับเนาะเอฟเฟกต์ใส่ของหยังครับอาจารย์
โอเคก็คือบ้านเขาเหนือครับที่ที่ลอย
จีที่ลอยนะครับเนาะโอ้
ไปของห่าง
นี่นะครับประมาณนี้ครับ กองเฮากับเป็น ซิมซีพีรูทนะครับ ไม้ยางพารา นี่นะครับอุปกรณ์เฮาก็สิมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ติดตามไลฟ์สดได้เด้อพี่น้องทางช่องอุบลสายันซาวนะครับ อันนี้ครับผม
มาเบิ่งนี่ครับ
เอาให้ห้าได้ครับ
อันนี้เป็น
เบิ่งครับผมรีวิวเลยครับ
เครื่องมือนะครับยังก็คือ
ข้างบนครับเป็นปลั๊กไฟเนาะครับ
อันนี้เป็น อ่า Wi-Fi ครับผู้ใดอยากมา
โอ้ผมผมนึกว่ามันโดนครับมันมันมันโดนบ่ครับผมก็
แม่นอันนั้นมันต้องมีใบพัด
บ่ผมว่าอยู่ใบพัดมันคือบ่มี
อันนี้ดีลิงนะครับเนาะ อันนี้ดีลิงมันเขียน
มันแม่นอยู่อาจารย์
มันเขียนไว้เลย
อ่าดีลิงกับดีลิงนะครับผมดิงดีแจ๊กแจ๊กนะครับ
ดีลิงเนาะ นะครับเป็น Wi-Fi ห้อง
ครับบายไฟ
ห้องเครื่องเสียงของได้
เบิ่งดีๆครับบ่แม่นโดนบ่ครับ
ผู้ใดอยากมาเล่นเกมหรือว่ามาเรียนออนไลน์ก็ได้นะครับ
โอ้ รีวิวครับต่อไปครับ
อันนี้ยังไงปอน
ปลั๊กไฟครับ
ปลั๊กไฟซื้อเนาะ
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟซื้อก็เดี๋ยวมาใส่น้ำกันเลย
<laughs> ข้างล่างนี่ครับแม่นหยังนะครับนั่น
อันนี้
หูหยังอยู่ครับสิรีวิวนี่ครับ
ถ้ามันมีอยู่เหือนมันต่อบ่ดังเลยเนาะ
มีเป็นเอ เอ็กสามสองแลกนะครับผมโอ้ power เป็นอีหยังนี่ครับ อ่านนะครับผู้อ่านภาษาอังกฤษเป็นครับ
เขาเอิ้นหยังบุกคือว่าบ่
พอก็บ่เรียนบ่จบเนาะ
โอ้ย โอ้ยตายแล้ว นะครับก็สิประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้นนทวัฒน์ปิดคลิปครับปิดคลิปหน่อยครับ ปิดคลิป <laughs> อ่าปิดคลิป
อ๋อแค่นี้เหรอ
เออปิดคลิป
โอเคนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
พูดดังๆ
โอเค
เร็ว
โอเคนะครับผมนะก็อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องท็อปรวมพลการดนตรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับบ๊ายบายครับทุกคนทุกท่านนะ
Yeah.
มาอีกแล้วเสื้อลาย